อย่าลืมกันพี่น้องเก่านกเจ้าล่าจากบ่วงความเสียให้ดอกใสฟานหมอลำลงจากหันสิแป้นเป่าพังเพียงเสียงตะเกียงไฟอ่อนสีอ่อนแสงสูงเศร้าศรัทธาเจ้าทำบุญบุญทรงสังฆทานเหมือนเศร้าถ้าเขายืนถวายปฏิสัพพิให้ยะทานังซ้ำเติมแม่เอ้ยเจ้าอย่าลืมหยาดน้ำลงพื้นแผ่นไตธรณีพนอะไรหูว่าแม่หูว่าพ่อได้ทำบุญเป็นสักขีพยานนำไม่ลำแล้วผงเจ้าสุสดาทางเขามัตุยาปายาให้คงพุทธเจ้าผลได้ดอกไงหลวงจนได้ขึ้นสั้นฟ้าเมืองใหญ่มาดึงสาพอศรัทธาก็คือกันแม่ศรัทธาก็คือกันแต่งบุญในวันนี้บุญนำคำพระนำให้มุมฟังนิพพานังปาละมังสุขขัง มีความสุขทุกคน เด้อลุงป้า
อย่าลืมสวยขยี้ใจพี่เด้อ
ครับจำได้อยู่ครับ
ผมต่อทุ่ม
โอ้
ครับพ่อแม่นี่ครับ
สุคน ขลุงป่า ตัวสุคน ขอลา นอ สวยขยี้ใจ